แม่ FC แฟนคลับที่น่ารักทุกท่าน อุ้ยนะคะ วันนี้แอดย่านะคะ ขอเอาความน่ารักของธิดามมสของเรามาฝากพ่อพ่อแม่แม่ที่น่ารักเด้อจ้าอุ้ยขอบคุณคุณทิพย์มากเลย สาวน้อยคนเก่งของเรา เก่งทุกอย่างค่ะพ่อพ่อแม่แม่เอ้ยค่ะ ยิ่งดูยิ่งรักนะคะ ใครไม่รักนี่ไม่ใช่แล้วนะคะ <laughs> สาวมมสคนเก่งนะคะ เก่งสวยนะคะ ได้ทุกอย่างดีได้ทุกบทนะคะ บทเศร้าบทฮาบทสนุกนะคะ บทไหนนางก็ได้หมดเลยนะคะ ลูกสาวคนน่ารักนะคะเปิ้นฮ้องว่าน่าฮักแต๊น่าฮักว่าน่าฮักขนาดอีนะเจ้าบ้านแอดยานะ คนเหนือนะคะ ตาฮักนะคะ <laughs> ดูไปก็ยิ้มไปนะคะ <laughs> สวยมากเลิศนะจ้า <laughs> จะเก่งไปถึงไหนนี่คะ นั่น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  นี่นะคะ น่ารักที่สุดเลย <laughs> ทำให้แม่แม่พ่อพ่อได้มีความสุข ยิ้มตามรอยยิ้มของหนู ทะลึงทะเล่นมีหมดเลยนะคะ ยังไม่เท่าท่ากระโดดกบนั่นนะ โอ้ยนะคะ นี่แหละค่ะคุณทิพย์ ดูสิคะ <laughs> ลูกศิษย์อาจารย์โบดำ <laughs> แม่แม่พ่อพ่อยิ้มตามนะคะ จะน่ารักไปถึงไหนนะคะธิดาน้อยมมส นางได้ทุกอย่างจริงๆนะคะ มี FC บอกว่าอันลูกสาวนะคะ ที่นางเต้นกับคุณแม่อุ้ยนะ สวยนะทั้งสองแล้วก็น่ารักนะหัวเราะนะคะ <laughs> น่ารักมากเลย นี่แหละเขาเรียกว่าธิดามมสนะคะ ได้ทุกรสได้ทุกอย่างนะคะ ดาราของเรานะคะ อยากเป็นดาราวะนะนี่ไงดาราหน้าจอของแม่ๆนะ ดาราในหัวใจของพ่อๆแม่ๆไงคะอุ้ยน่ารักเป็นที่สุดเลยคุณทิพย์เอ้ยคนอะไรน่ารักมากมายทุกอย่างนี่ไงดาราดาราไงคะ <laughs> นางก็น่ารักทุกอย่าง แม่แม่ FC บอกว่าอย่าให้แคร่หักอีกเด้อ วันนั้นนะคะ พ่อๆแม่ๆเป็นห่วงว่าเป็นการแสดงตีบทแตกทุกอย่างนะคะ ธิดาน้อยของเรา นางเป็นคนที่น่ารักนะคะ น่ารัก เขาเรียกว่าน่ารักไม่เผื่อไม่เหลือใคร ซื่อๆตรงๆ น่ารักที่สุดในสามโลกเลยนะคะ คลิปนี้แอดย่าไม่มีอะไร ร่วมความน่ารักมาให้แม่ๆอย่างเดียวนะคะ ลูกสาวของเรา อาจารย์นะคะ เรียกไว้ก่อนดีกว่าเนาะ อาจารย์นะคะ อาจารย์แอ้มชลธิชา อาจารย์ชนรีนะคะ เพราะลูกสาวอยากเป็นอาจารย์ ความใฝ่ฝันของหนูเป็นจริงนะคะ จัดให้ไม่มีใครเกินนะคะ ดาราของเรา สาวน้อยคนเก่งแห่งชานุมาน ลูกสาวยายจ่อยนะ <laughs> ลูกสาวค่อยนะคะ น่ารักนะคะ สักวันคงได้เจอกันอีกนะคะ แม่เล็กจ๋านะคะ น้องไตเติ้ล แม่ๆทีมงานทุกคน น่ารักนะคะ น่ารักเหมือนกับตัวเจ้าของนี่แหละนะจ๊ะ น่ารักเหมือนลูกสาวเรานี่แหละ ทีมงานแม่ๆพ่อๆน่ารักนะคะ เจอกันครั้งแรกแอดย่าก็อุ้ยได้รับความอบอุ่นนะคะ เจอกันที่เชียงใหม่แล้วก็ไปที่ขอนแก่นนะคะ น้องจันเนี่ยค่ะ น่ารักที่สุดเลยนี่ค่ะ ดูไปก็ยิ้มไป ยิ้มของหนูทำให้แม่ๆยิ้มได้ โลกทั้งใบยิ้มได้ ขวัญใจมหาชน <laughs> นี่แหละตัวตนนะคะของลูกสาวของเรา เอ้า